สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการศิลป์เล่าข่าวกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้วันพฤหัสที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 วันนี้เราก็ยังมีข่าวฟุตบอลหลายข่าวหลายทีมมาฝากกันและเมื่อวานนี้ทีม liverpool บุกไปทำได้แค่เสมอกับทีมแอสตันวิลล่า2-2 นอกจากคู่ liverpool แล้วเมื่อวานนี้ยังมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 ลงเล่นกันทีมดอร์ทมุนด์เสมอกับทีมสปอร์ติ้งลิสบอน0-0 รวม 2 นัดทีมดอร์ทมุนด์เข้ารอบด้วยสกอร์รวม3-0 ทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะทีมเบรสต์7-0 รวมผล 2 นัดทีม PSG เข้ารอบด้วยสกอร์รวม10-0 ทีม PSV ไอโฮเฟนชนะทีมยูเวนตุส3-1 รวมผล 2 นัดทีม PSV ไอโฮเฟนเข้ารอบด้วยผลประตูรวม4-3 และทีมเรอัลมาดริดชนะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้3-1 รวมผล 2 นัดทีมเรอัลมาดริดเข้ารอบด้วยสกอร์รวม6-3 เมื่อเพื่อนๆดูผลบอลจบแล้วผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวนอกพรีเมียร์ลีกกันก่อนเราไปเริ่มกันที่ทีมบาเยิร์นมิวนิกกันฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าตอนนี้สโมสรบาเยิร์นมิวนิกกำลังมีการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับไดโยอุปาเมกาโนนักเตะกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสอายุ 26 ปีของทีมเสือใต้การเจรจามีความคืบหน้าไปมากๆแล้วนักเตะถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญของทีมทั้งในปัจจุบันและอนาคต และทั้งกอมปานีเฮดโค้ชของทีมและฝ่ายบริหารของสโมสรเสือใต้ต่างก็พอใจกับผลงานของนักเตะด้วยข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเฟเยนูร์ดเดวิดออสตินได้รายงานว่าสโมสรเฟเยนูร์ดทีมในลีกประเทศฮอลแลนด์เตรียมตัวที่จะออกแถลงการประกาศแต่งตั้งโรบินฟานเพอร์ซี่เฮดโค้ชทีมฮีเรนวีนชาวฮอลแลนด์อายุ 41 ปีให้เข้ามาเป็นเฮดโค้ชเฟเยนูร์ดคนใหม่แล้ว ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม AC มิลานทีมในลีกกันโชเซเรียอาอิตาลีฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสร AC มิลานเตรียมตัวที่จะได้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับปิจานีไรเดอร์นักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์อายุ 26 ปีของทีม AC มิลานทีมในลีกกันโชเซเรียอาอิตาลีนักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีม AC มิลานจนถึงปี 2030 ทั้งนี้ทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงทางวาจากันได้ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแล้วและตอนนี้นักเตะกำลังเตรียมตัวที่จะลงนามในสัญญาอย่างเป็นทางการ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea ที่ผ่านมามันมีข่าวว่าโคนพาวเมอร์นักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกของทีม chelsea สามารถย้ายออกจากทีม chelsea หลังจบฤดูกาลนี้ได้เนื่องจากในสัญญาของนักเตะมีเงื่อนไขที่บอกว่าถ้าในฤดูกาลนี้ทีม chelsea ไม่สามารถคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จนักเตะจะสามารถย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ได้และตอนนี้นักเตะก็มีทีท่าอยากที่จะย้ายออกจากทีม chelsea แล้วด้วยแต่ล่าสุดเบนเจคอบได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้ว่าไม่มีนักเตะ chelsea คนไหนที่ในสัญญามีเงื่อนไขนี้รวมไปถึงโคนพาเมอร์ด้วย อีกหนึ่งข่าวของทีม chelsea เบนเจคอบได้รายงานว่า เป็นที่น่าเสียดาย ที่นิโคลัสแจ็กสันและมาร์คกิล2กองหน้าทีม chelsea ได้รับอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายตลาดเดือนมกราคมทำให้ทีม chelsea ไม่สามารถซื้อนักเตะกองหน้ามาแทนที่ได้ทัน ซึ่งในตอนนั้นทีม chelsea ได้ให้ความสนใจในตัวของเบนจามินเชสโกนักเตะกองหน้าทีมไลซิก และเลียมดีแลบกองหน้าของทีมอิปสวิชแต่ในตอนนี้ทีม chelsea ได้เพิ่มรายชื่อ วิตอร์เกียวเคเรส นักเตะกองหน้าของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนให้อยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะที่ทีม chelsea สนใจ ที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วย เรื่องที่ 2 ที่เบนเจคอบได้รายงานคือ ก่อนจบฤดูกาลนี้ทีม chelsea จะได้สปอนเซอร์คาดหน้าอกรายใหม่ โดยมีการคาดการณ์กันว่า ทีม chelsea จะประเดิมใส่เสื้อสปอนเซอร์รายใหม่ ในรายการศึกชิงแชมป์สโมสรโลก หลังจบฤดูกาลนี้ และข่าวสุดท้ายที่เบนเจคอบได้รายงานก็คือ ในเกมพรีเมียร์ลีกในนัดที่ทีม chelsea จะได้เล่นในบ้านเจอกับทีมเซาแฮมป์ตัน จะมีแฟนบอล chelsea ประมาณ 200 คน จะไปประท้วงเจ้าของทีม chelsea หน้าสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรือใบสีฟ้า ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า ในระหว่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 นัดที่ทีมเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้3-1 จอห์นสโตนนักเตะกองหลังทีมเรือใบสีฟ้าได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออก ซึ่งนักเตะจะต้องรอเข้ารับการตรวจอาการบาดเจ็บอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ถึงจะรู้ว่านักเตะจะต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหน จะลงสนามช่วยทีมเรือใบ ได้ทันในเกมที่จะต้องเจอกับทีม liverpool ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ได้ทันหรือไม่ และข่าวสุดท้ายในวันนี้เป็นข่าวของทีม manchesterunited หลังจากที่มีการเปิดเผยตัวเลขหนี้สินของทีมปีศาจแดง ตั้งแต่ตระกูลเกลเซอร์เข้ามาเป็นเจ้าของทีมตั้งแต่ปี 2005 ปรากฏว่าจำนวนตัวเลขหนี้สินของทีมเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 ล้านปอนด์ทำให้มีผู้สื่อข่าวของสกายสปอร์ตได้เข้าไปถาม อัฟรามเกลเซอร์หนึ่งในเจ้าของทีมปีศาจแดง ว่าจะขายทีมแมนยูไหม เขาก็ได้ตอบว่า ไม่ อีกหนึ่งข่าวของทีมปีศาจแดง แซมดีนผู้สื่อข่าวของสื่อเทเลกราฟได้รายงานว่า เซอร์จิมแรดคลิฟและกลุ่มอินิออสได้เดินหน้าตัดงบประมาณรายจ่าย ด้วยการเปิดการเจรจา เพื่อขอยกเลิกการเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมไก่เดือยทองก่อนครบกำหนด 2 ปี ในช่วงโรคระบาดโควิด ทีมไก่เดือยทองได้เป็นพันธมิตร ร่วมมือกับบริษัทอินิออสเกรนาเดียบริษัทในเครือกลุ่มอินิออส โดยบริษัทนี้ได้ให้การสนับสนุน น้ำยาฆ่าเชื้ออย่างเป็นทางการให้กับทีมไก่เดือยทอง และหลังจากช่วงโควิด ในปี 2022 อินีออสไฮจีเนียนิกซึ่งเป็นบริษัทปิโตรเคมี ที่อยู่ในเครือของกลุ่มอินีออสได้เข้าไปเป็นสปอนเซอร์ ป้ายซุ้มม้านั่งสำรองและป้ายข้างสนามให้กับทีมสเปอร์ โดยเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา 5 ปีด้วยกัน ตอนนี้สัญญายังเหลืออีก 2 ปี แต่ตอนนี้กลุ่มอินีออสกำลังมีการเจรจากับทีมไก่เดือยทอง เพื่อที่จะขอยกเลิกสัญญาการเป็นสปอนเซอร์ฉบับนี้ และข่าวสุดท้ายของทีมปีศาจแดง ที่ผ่านมามันมีข่าวออกมาว่า พอล ป็อกบาอดีตนักเตะของทีมยูเวนตุสจะหันกลับมาร่วมทีมปีศาจแดงอีกครั้ง ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า ในตอนนี้ผมจะยังไม่มีการยืนยันใดๆทั้งสิ้น มันไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมจริงๆ ถ้าหากสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ผมจะแจ้งให้ทราบในภายหลัง ทั้งนี้ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงปีที่ผ่านมา ช่วงที่มีข่าวว่า ทางศาลได้ลดโทษแบนให้กับทางนักเตะ ทั้งตัวของฟาบริซิโอโรมาโนและตัวของนักเตะเอง ต่างก็ออกมายืนยันว่า นักเตะจะไม่กลับไปร่วมทีมปีศาจแดงอีก เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่ทางช่องของเรา ได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ